เป็นสัญลักษณ์ว่า
ภาพเคลื่อนไหวนะ
เมื่อเราได้จับมือกันแล้วนะคะเราจะต้องเดินทางไปด้วยกันสู่ความสำเร็จที่มุ่งมั่นสู่นครแห่งคุณภาพการศึกษานะคะ
ให้จากนี้มีสุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร
วันนี้ผมทราบนะคะเรา two in one ค่ะ เป็นวันคล้าย อีกสองวันนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้อำนวยการเราก็เลยถือโอกาสนี้ จัด two in one นะคะ
ถ่ายเสร็จแล้วออกเลยครับ
Wish you all the best.
First cake. A two.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
You. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
To my dear boss ดอกเตอร์รังสรรค์ อ้วนวิจิตรค่ะ
ช่วงนี้นะคะกราบเรียนเชิญท่านรองปรีชาสุขคุณได้เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนนะคะกล่าวอวยพรให้กับท่านผู้อำนวยการค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ท่านดรรังสรรค์ อ้วนวิจิตร กับผมนายปรีชาสุขคุณรองผู้อำนวยการ ได้รับมอบหมายจาก ผู้ที่มาร่วมรับประทานอาหารในวันนี้ กล่าวแสดงความรู้สึกในโอกาสคล้ายวันเกิดที่จะมี ขึ้นในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมคือวันอาทิตย์นี้นะครับ กับผมในนามของตัวแทน ขออำนวยพรให้ ท่านผู้อำนวยการ จงมีความสุข ความเจริญ โดย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ องค์พระปฐมเจดีย์ที่เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระร่วงโรจนาฤทธิ์ พระพุทธชินราช หลวงพ่อวัดไร่ขิง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่นี้เคารพนับถือโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้การ จงมี วันอายุวันสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ การรับราชการ ก็ขอให้ บรรลุผลสำเร็จ ก่อนที่ ท่านจะเกษียณอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ท่านได้เป็นเลขาธิการกปท นะครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้เรียนเชิญท่านมอบของที่ระลึกสำหรับพวกเราชาวสพปนครปฐมเขตหนึ่งนะคะ แล้วมี ท่านประธานกลุ่มท่านผู้บริหารหลายท่านที่นำ ของที่ระลึกมามอบให้ท่านผู้อำนวยการเรียนเชิญช่วงนี้เลยค่ะ สำหรับท่านที่นำมานะคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ